ครับผมกับเจ้า Civic FC คันนี้นะฮะ ทำอะไร
เดี๋ยวพี่อยู่ไหน
อยู่แถวนี้แหละอยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเล่าต่อเลยอ่ะ
เขามาทำอะไรคันนี้
เปลี่ยนโช้คครับพี่ใส่
อ๋อเป็นโช้ค
ปีกผีเสื้อฮาร์ดเลสด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ นึกว่ามุมแมลงเห็นเมื่อกี้นี้
อ๋อนึกว่ามุมแมลงเอาเปี้ยงไปแล้วมันจะบินกลับมาใช่ไหมพี่
<laughs> นึกว่าใช้มุมแมลง
เฮ้ยพี่โอ้โหดูยางซ้ายเขาแบบไม่ไหวอะนะ
เฮ้ยโอ้โหถึงเส้นลวดเลย
โอ้ยตายอะ
นะ นี่น่าจะคลองพาดีอยู่ไม่งั้นคงจะระเบิดลงข้างทางไปแล้ว
นั่นนะดิแล้วสรุปตัวพี่อยู่ไหนผมยังหาพี่ไม่เจอเลย
นี่อยู่นี่เอง
อ๋อมาแล้ว
อ๋อนี่ไง นี่ โช้คไม่มีแรงแล้ว
โอ้หยอดขนาดนี้
โช้คไม่มีแรงนู่นไง ยางเยิงถึงได้พังหมดเลยนะ เนี่ยดูแล้วป้อมยิงยางอยู่ ก็โช้คมันพังแล้วครับ โช้คพังอ่ะมันก็ไปกินยาง
เลยก็กินยางใน
ใช่ดูเลยเรียบร้อย ก็ลูกค้าก็เลือกมาเนี่ย Silver Neomax Prime โน่น นี่ เห็นไหมครับ
โอ้
โช้คพังโช้คเสื่อมสภาพแล้วเนี่ย เดือดร้อนยางอีก camber ไม่ใส่อีก นี่ ที่มาของต้องเปลี่ยนโช้ค พอเปลี่ยนโช้คปุ๊บพอเป็นโช้คที่โหลดลงมาเนี่ย มุมล้อจะเปลี่ยนล้อแบะก็ต้องใส่ camber เพื่อถ่างล้อให้มันตั้งออกมาเหมือนเดิมถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่แบบว่าไม่ถึงกับ 100% ครับก็ต้องมาสลับยางช่วยอีกทีหนึ่ง อ่ะกับเจ้า Silver Neomax Prime เนี่ยฮะเป็นสตาร์ทปรับเกลียว ปรับ30ระดับ ความสูงความต่ำของคู่หน้าก็จะอยู่ที่เนี่ยสไลด์กระบอกคู่หน้าถ้าข้างหลังก็จะอยู่ที่ถ้วยสปริงอ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ทีมช่างติดตั้งเรียบร้อยเพราะว่าผมทำคลิปไปเยอะแล้วกับเจ้า Civic FC FK เนี่ย ใช้ตัวเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกัน ปรับความนุ่มหนืดนะคู่หน้าก็ปรับตรงนี้คู่หลังเป็น upside down ปรับข้างล่างครับผมก็ เรียบร้อย เดี๋ยวให้ทีมช่างเขาปรับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปให้หมด แล้วไปดูว่าทรงมันสวยแค่ไหน ครับผม
โอเค